มิวกี้ลูกปิดเทอมเดี๋ยวแม่จะให้ลูกไปเรียนพิเศษนะจ๊ะ หนูไม่อยากเรียนเลยค่ะแม่ ไม่ได้หรอกลูกปิดเทอมเป็นเดือนถ้าไม่เรียนพิเศษแล้วจะทำอะไร อีกอย่างแม่หาที่เรียนพิเศษไว้ให้ลูกแล้ว ครูคนนี้เขาเก่งมากเลยนะ และแม่จะให้ลูกเรียนพิเศษกับครูแบบตัวต่อตัวเขาจะได้สอนลูกแม่ได้อย่างเต็มที่ งั้นหนูไปเรียนก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะครู สวัสดีค่ะคุณแม่ มิวกี้ลูก สวัสดีครูสิจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าหนูมิวกี้ มิวกี้หนูต้องตั้งใจเรียนนะลูก ให้คุ้มกับเงินที่แม่จ่ายไป เดี๋ยวแม่จะรอลูกอยู่หน้าห้องนะจ๊ะ ผมว่าแม่กลับบ้านดีกว่าไม่ต้องรอหรอก ถ้ามิวกี้รู้ว่าแม่รออยู่หน้าห้อง เขาอาจจะไม่มีสมาธิกับการเรียนก็ได้ ก็ได้ค่ะครู ถ้าอย่างนั้นแม่ฝากลูกด้วยนะคะ ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ปะหนูมิวกี้เข้าห้องเรียนได้แล้ว ครูจะได้เริ่มสอน ค่ะ ครูคะเริ่มเรียนได้หรือยังคะ นี่ผ่านมา 20 นาทีแล้วนะคะ ครูยังไม่สอนอะไรหนูเลย ใจเย็นสิ ดื่มน้ำก่อนจะได้สดชื่น เวลาครูสอนอะไรจะได้จำได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูพร้อมเรียนแล้วค่ะ ดี อุ๊ย ทำไมอยู่ๆหนูเวียนหัวแบบนี้เนี่ย เหมือนโลกมันหมุนๆยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้หนูเหมือนจะไม่มีแรงเลย ฮึเสร็จฉันละทีนี้ ฮะ ฟื้นแล้วเหรอจ๊ะ นี่ครูทำอะไรหนูคะเนี่ยทำไมสภาพหนูถึงเป็นแบบนี้ ต้องให้ฉันอธิบายอีกเหรอ ไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้คิดว่าฉันทำอะไร <laughs> หนูมาเรียนพิเศษนะทำไมครูต้องทำกับหนูแบบนี้ด้วย ช่วยไม่ได้ เธอพลาดแล้วที่มาเรียนพิเศษกับฉัน แม่เธอก็ช่างไว้ใจคนเกินไป กล้าให้ลูกสาวมาเรียนพิเศษกับผู้ชาย2 ต่อ 2ได้ยังไง <laughs> หนูจะฟ้องแม่ ฟ้องสิถ้าเธอไม่อาย แม่คะกลับมาแล้วค่ะ มิวกี้ลูกไปเรียนพิเศษวันแรกเป็นยังไงบ้าง ก็ดีค่ะแม่ ก็ดีแล้วจ้ะลูก ถ้าอย่างนั้นลูกไปพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้จะได้ไปเรียนอีก หนูไม่อยากไปเรียนแล้วค่ะแม่ ไม่ได้หรอกลูกแม่เสียเงินไปแล้ว ยังไงลูกก็ต้องเรียน งั้นก็ได้ค่ะ มาส่งลูกเรียนพิเศษค่ะ ฮะคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะดูแลลูกคุณแม่ให้ดี ขอบคุณค่ะครู มิวกี้ลูกเดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อนนะ ค่ะแม่ โถลูกคนนี้ติดแม่ ดูสิห่างแม่แป๊บเดียวทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เลย ไม่ต้องร้องนะจ๊ะหนูมิวกี้ เข้าห้องไปได้แล้ว เดี๋ยวครูจะได้เริ่มสอนค่ะมานี่เลย ไม่ เป็นอะไรน่ะรู้สึกคลื่นไส้อยากจะอ้วกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นนับจากเนี้ยเธอไม่ต้องมาเรียนพิเศษแล้ว ค่ะ กลับมาแล้วค่ะแม่ มิวกี้หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูกทำไมวันนี้ดูหน้าซีดจัง หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะแม่อ้วกทั้งวันเลย ได้กินอะไรก็เหม็น จริงเหรอลูก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย มิวกี้ลูก หมอบอกว่าหนูกำลังตั้งท้อง มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับลูก ไหนลองเล่าให้แม่ฟังซิ แม่ค่ะ <laughs> ครูสอนพิเศษทำไม่ดีไม่ร้ายหนูค่ะ ฮะ จริงเหรอ แม่ไว้ใจเขามาก ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำกับลูกแม่แบบนี้ ไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวแม่จะไปจัดการมัน พอฉันมาถึงที่เรียนพิเศษก็ไม่มีใครอยู่ สงสัยไอ้ครูคนนั้นต้องรู้ทันแน่เลยว่ามิวกี้ท้อง มันก็เลยหนีไป ฉันเจ็บใจนะ ฉันจ่ายค่าเรียนพิเศษไปตั้งเยอะ ส่วนลูกฉันก็ต้องเสียตัว ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ฉันจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับแกให้ถึงที่สุด